ที่สุด ประเทศไทยก็มีหอเทียนฐาน อันนี้ก็เหมือน ทาง เจ้าของ มาม่าหรือสหพัฒน์ ได้ จำลองเทียนฐานมาจากปักกิ่ง มาไว้ที่ปราจีนบุรี นะครับแต่เทียนฐานที่เมืองจีนเนี่ยเขาจะไม่มีตั้งองค์ เจ้าแม่แต่นี่เขาตั้งใจ ตั้งองค์เป็นเจ้าแม่กวนอิม เป็นพระประธานอยู่ณ ที่นี้ณที่ปราจีนบุรีนี้ อันนี้ก็คือองค์เจ้าแม่กวนอิมหยก นะก็ มีความสวยงาม ประติมากรรม ขององค์เจ้าแม่ ที่อยู่ใน หอเทียนฐานเนี่ย มันมีความสวยงามเดี๋ยวนี้คนก็ มาเยอะมากราบไหว้เยอะ นะครับ